สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับที่ AP Auto Car นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำรถดีๆ สวยๆ กันให้ชมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้า Toyota C-HR นะครับ 1.8 Hybrid นะครับ เป็นรุ่นรองท็อปนะฮะ ก็ยุคนี้เนี่ยเป็นยุคของรถไฟฟ้านะฮะ กับรถยนต์ไฮบริดนะครับ วันนี้เราก็เลยนำรถยนต์ไฮบริดนะฮะมาแนะนำให้ได้ดูกันนะครับผม ปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 นะครับ คันนี้ก็ มาพร้อมกับสีเขียวนะครับ หลังคาดำ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับ มีเสาอากาศแบบครีบฉลามนะฮะดูสปอร์ตมากเลยนะครับผม เซ็นเซอร์รอบคันนะฮะ แล้วก็มีกุญแจ Smart Keyless Entry ด้วยนะครับ ภายในคันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะฮะ มาพร้อมกับระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control นะครับผม แล้วก็จะมีวิทยุแบบจอนะครับ เป็นจอทัชสกรีนด้วย มาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะฮะ มีเบรกมือไฟฟ้านะครับผม แล้วก็มีโหมดการขับขี่แบบ EV นะฮะ เจ้า CHR คันนี้ก็บอกได้เลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะฮะ เพราะว่ามีระบบไฮบริดมาช่วยนะครับ เหมาะสมกับ ยุคสมัยปัจจุบันมากๆเลยนะฮะ สำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ทางเราได้มีการจ้าง inspector นะครับ ได้มาตรวจสอบรถนะฮะ ได้มีการออกใบรับรองว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะฮะ เป็นรถยนต์ใช้แล้วเกรด A นะครับ ก็จะมีออกใบรับรองมาให้ลูกค้าได้ดูกันเลยนะครับผม สำหรับราคานะครับ คันนี้ก็จัดให้แบบพิเศษไปเลยที่ 679,000 บาทนะครับ จากราคา 729,000 บาทนะฮะ เริ่มต้นกันที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ มีดอกเบี้ยพิเศษ 2.79% หรือฟรีดอกเบี้ยไปเลย 6 เดือนถึง 1 ปีนะฮะ แค่นั้นยังไม่พอนะฮะ ทางเราได้มีการรับประกันเครื่องยนต์เกียร์และเบรกนะฮะ พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ไปเลย 2 ปีนะครับ เรียกได้ว่าใช้กันไปเลยสบายใจหายห่วงแน่นอนนะฮะ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็เรียนเชิญมาดูรถได้เลยนะครับ ที่เต็นท์รถ AP Auto Car นะฮะ ตั้งอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์นะฮะ เดินทางกันมาได้อย่างสะดวกสบายนะฮะ โดยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานี BTS ศรีนครินทร์ได้เลยนะครับผมสามารถเข้ามาดูมาชมรถแล้วก็มาทดลองขับได้เลยนะครับสำหรับใครที่ถูกใจนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วทาง AP Auto Car จะมานำเสนอรถดีๆ รถสวยๆให้ได้ดูกันอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ